สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม นี่ผมก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาไปมากินตำหมากหุ่งพี่น้อง ตำหมากหุ่งบ้านๆกับปิ้งปลาทูพี่น้อง ปิ้งปลาทูตัวใหญ่มันๆ แกล้มต้มหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้สด หน่อไม้ห้วยบ้านเฮาเลยนี่ แกล้มบักถั่วพูแหน่ ผักกาด สลัดกรอบ บักเขือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมา เต็มติ๊บคือเก่า ใส่กับข้าวฮ้อนๆจั่งแซ่บ โอ้ย เต็มพาข้าวพี่น้อง ป๊าด มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงตำหมากหุ่งก่อน น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ปะโถย หน่อไม้สดๆ ต้มใหม่ๆพี่น้อง ฮ้อนๆเลย ยังหลายตวนๆอยู่ ตำบักหุ่งนี่เผ็ดนัว บักหุ่งของฝากพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่เมย์หลายครับผม เพิ่นเอาบักหุ่งมาฝาก ขออนุญาตเอ่ยนามครับ ตำแซ่บคัก บักหุ่งจากฉะเชิงเทรา <laughs> ปลาทูมันๆ บักถั่วพูอยู่ ปลาทูปูท่ามันว่า ปิ้งหอมๆ หน่องามพี่น้อง ยามนี้หน่อไม้เพิ่งพวมออก ยามลงนา ยามฝนนี่พี่น้อง อันนี้ก็ของฝากคือกัน จากบ้าน ต้มหน่อไม้ ได้มาสดๆ พี่น้อง มาต้มเอง ใส่ตำบักหุ่งสุดเท่านั้นเลย ปลาทูตัวใหญ่มันครับ หน่อไม้ก็หน่อแบบพอดีเลย ต้มพอดีจืด หน่องาม ต้มจืดๆ กินกับตำบักหุ่งแนวนี้พี่น้องเอ้ย ปอกสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้บ้านเฮา หน่อไม้นำห้วยนำฮ่องนะพี่น้อง มันน่ะ บ่ได้ผ่าเคิ่งมา คันผ่าเคิ่งสิปอกง่ายกว่านี้ กินไปนำ ปอกไปพร้อม หวานพี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่ ต้มก็จะขึ้นจากหม้อ เอาขึ้นมาพาเข้าเลย ปลาทูมันๆ หม่องขี้บ่ได้ถิ่มเลยพี่น้องเนี่ย ขมอำลำเลย ขี้ปลาทู มัน จวดๆ เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้อง จวดๆ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ตำบักหุ่งกับเผ็ด ข้าวก็ฮ้อน ใส่กันเถอะเนี่ย ต้มหน่อไม้ก็ยังอุ่นๆ ขอจะหน่อยพี่น้องเด้อ เอาแนวแล้วจั่งได้บรรยากาศ หักลูกน้อง เข้ากันครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาทูหอมๆ มันๆ แบบจวดพี่น้อง จวดนัวๆ เส้นบักหุ่งกรอบๆ ถั่วพู ปาด แบบแซ่บแบบนัวเลยพี่น้อง ปลาทูก็มันดีครับ ปาดพี่น้อง แบบแซ่บนัว เผ็ดๆ นัวๆ จวดๆ เลย โอ้ อยากเป็นเมนูแซ่บๆ แบบบ้านๆ พี่น้อง มาฝากพี่น้องครับผม ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาทู ต้มหน่อไม้สดแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง พี่น้องมาคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชนแนลเด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆ ครับผม บ่าวบ้านนากินบ่มาก กินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำคือเก่าครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ